เบิ่งแน่นี่
ความบ่ได้กินซะ
เหลียงอุยหุยพี่น้อง
<laughs> คักบ่พี่น้องเอ้ยคุณ
สถานที่ก็บ่จวดไปในดอกพี่น้องพอเฮ็ดได้อยู่ เอาอยู่หิมนงสานะมื้อนี่ อบไก่เหลียงอุยหุยพี่น้องมามาพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง ข้าวเช้าหรือ
เด้อพี่น้องอันนี้สูตรหมักไก่เฮาเด้อครับ นี่อันนี้จะเป็นไก่นะครับพี่น้อง ซื้อมาในตลาดนะครับอันนี้จะเป็นเครื่อง เป็นหมักนะครับเครื่องหมักเฮา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันวิธีหมักกันเลยนะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ได้อพี่น้องประมาณ2 โลได้อยู่2 โลกว่าได้อยู่ เอาเบิ่งตอนเฮาหมักแล้วแล้วพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าตาเฮาหมัก แล้วแล้วพี่น้อง นี่คือเฮาหมักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปล่อยให้มันสัก 3-4 นาทีเดี๋ยวเฮา เอาไปอบนะครับ เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งตอนวิธีอบกันเลยนะพี่น้องเด้อ ไป สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ้านนาอีสานนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมา
สวัสดีครับ
กิน พ่อเดี๋ยวเอิ้นหยังพออบไก่บ่
อบไก่
อบไก่ใส่อบปิ๊บนะไก่อบปิ๊บว่ายังไงไก่อบปิ๊บครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับองศา
คือเก่าแล้วครับนี่หิมนงสา
บรรยาก
อบไก่ สูตรบ้านๆเฮานะนี่
ให้เบิ่งไก่นะพี่น้อง
นี่เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่นี่
ความบ่ได้กินซะ
เหลียงอุยหุยพี่น้อง
<laughs> คักบ่พี่น้องเอ้ยคุณ
สถานที่ก็บ่จวดไปในดอกพี่น้องพอเฮ็ดได้อยู่ เอาอยู่หิมนงสานะมื้อนี่ อบไก่เหลียงอุยหุยพี่น้องมามาพี่น้องมากินข้าวกันพี่น้อง ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงนี่ปั่นนี่
จะเที่ยงได้พอ <laughs> ซ้ำเขาเศร้าเขาเศร้าวันกินอยู่
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงเป็นข้าวเช้าเอาพี่น้องเว้าหลายเจ็บคอจัดไปเลยพี่น้องอบไก่ที่เขาพี่น้องเต็มติ๊บเลยพี่ มาพี่น้องมา
สีเรื่องพอ
เอาเลยบานเอาเลยเอาเลย
เอ้ย
เอาเลย
พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมากินกันนะครับเมื่อนี้
เปื่อยดีครับพี่น้อง อบห่วยมันจะ2 ชั่วโมงอยู่บ่
เบิ่งเด้อบานเด้อพี่น้องเด้อ
เอาน้องแล้วพอ
อันนี้สักเกินเด้อพี่น้องเด้อดิ ให้เจ้าที่เจ้าพุ่มก่อนเนาะ
<laughs> กินก่อนเลยบัด
ให้คลิปเพิ่นดังๆนะ ผมว่าเอานี่ละไงเอ้ยนี่ เอากินน้ำกันบัดนี่ เอาพี่น้องเอา พี่น้อง
สุกดีครับ
เบิ่งที่ละแก้วแก้วบ่ได้ใส่ถ้วยเด้ ใส่แก้วพี่น้อง เปลี่ยนสไตล์ใหม่มาซั่น เอาดึงเลยบัดนี่
เอาพอ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องซิมแก้วเบิ่งซะกัน
เจ้าสมบ่พอ
เดี๋ยวนะ
ครับ
แก้วสม มือเหนียวอบไก่ซะเกินพี่น้องอบไก่ใส่ปิดนะเอาปิดงุ่ม ยังอ่อยหอย
นุ่มดีครับ
คุณละคลิปหน้าพี่น้องตั้งสิจัดซอยจุกับลูกเคยนะ สิแก้แค้นไหม คลิปนี้เอาไก่ไปซะเกิน พักอะไรพี่น้องเอ้ยบาดนี้พูดอ่ะ โอ้เกี๊ยวสมเนาะ
พอดีป่ะ ยอมมาปวดมือ
คำตาเหลียก พี่น้อง เอ้ย
ครับ
เบิ่งก่อน
น้องเย็นกว่าน้อง
เครื่องไหลครับ โอ้แซ่บอยู่พี่น้อง นัวนัวดีนะ
บ่ได้มีไม้เนาะมันจะยินเสียงหยังเขาจะซื้อ
ไม่พันมีพี่น้อง เลยบอกซิงแห้งกว่าจังหน่อยนะ
แกง
โอ้เลยดีเนาะ เลี้ยงไม่ห้อยเลย ไก่กันนี่เลยพี่น้อง จับเจียวพี่น้อง เจียวสม โอ้ผักอะไร
พอ
โอ้ไก่มันตัวใหญ่เนาะ แต่ไก่อยู่ มันสุกอยู่ยังไม่ห้อยเลยพี่น้อง มาเลยพี่น้องเด้อ
เอาเจ้าเลยพ่อ ตัวน้องเลย
เอาคุณน้องเลย
เออ
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เนี่ย
กินนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
นัวครับ พอดีเลยพ่อ ไก่นัวอยู่
เปื่อยเป็นเปื่อยพี่น้อง
บวก
โอ้ยลูกโดดเนาะ
พริกว่ะ พริกหยวกอ่ะ
เออ
พอดีอยู่
พอดีกันพริกอันนี้ อาหารบ้านๆพี่น้อง อบไก่ จำแก้วลงไปพี่น้อง แก้วก็ดีพี่น้องสม พอดีกินกับไก่พอดี
ไก่2 โล
2 โลบ่
ตัวหนึ่งไงครับ2 โล
มันสุกดีเนาะ
เปื่อยแล้ว
สูตรได้เลี่ยมือของตัวพี่น้องเลย ครับ ผมมีบักอะไรเนาะ บักมะละขี้นกนะพี่น้องเขาเจ้าว่า มันบ่มีอยู่บ้านเฮามันอึดเดี๋ยวนี้ เอามาแกมน้ำคือสิไข่อยู่ โอ้ เปื่อยดี ไก่ไก่เลย
ไก่หลายพี่น้อง
ไก่ก็สิอยากกินน้ำบัดนี้ ไป จังซี่ล่ะพี่น้อง ชีวิต อยู่ไฮ่อยู่นา เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวไป ไก่ก็บ่หลายดอก6-7 ตัวพอได้ต้มยำมัน จักหน่อยก็เกี่ยวข้าวนะ เดี๋ยวมันก็ได้กิน มันจ่อย จักหน่อยออกพรรษาแล้วมันไก่ หนังมันคักเนาะ
กรอบกรอบ
กรอบให้ก็หนังหมูไงพี่น้องมึงยืดพี่น้อง พูดอะ เอ้ย ไปอบตั้งไหนเนาะ หนังกรอบว่ามันหนังหมูบัด
คักอยู่
คักอยู่คักอยู่
มันโดนกินเทื่อพี่น้อง ไก่
อยู่หิมน้องสา คุณละปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ตั้งที่ท้ายคลิปอีก เฮ็ดคลิปตึกแหนนะ
สานี่ปล่อยปลาได้จักตัวป่ะ ไม่เข้าถึง
พันกว่าครับ
ปลาผสมพี่น้อง มีทั้งปลาหยังก็พอปลานิ่นด้วยมั้ง
ปลานิ่น ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาสวายก็มีพี่น้องปล่อยหมดทุกปลาเลยอยู่นี่ บ่ได้เรียกประเภทเอาลงหมดน้ำกันรวด อุ้ยหนังมันเนี่ย ก็มันสุกดีเนาะ
สุกเปื่อยครับว่า ตัวยุ่ย <laughs> ปลาแห้งว่าได้
ผักอะไรพี่น้อง เฮ็ดแบบห่อเบิ่งพี่น้อง โอ้คัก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  เอาไก่ใส่
หอยยังหอเมี่ยงครับ
หอมอย่าง
เท่ป่ะเท่เลยจับเกี่ยวเท่เลย
พี่น้องมึงเด้อพี่น้องเด้อ
เท่เยอะเลย
เอาแบบนี้เลยไหมจุ่มเลยนี่เอ้ย
ครับ
เขาเต็มจิ๊บพี่น้อง เขาตั้งไว้ข้างใต้นะไม่มองตั้งยกเอา ทั่วกับ
คือมัน เปื่อยครับ พุดเลยยุ่ย
จำเจ้าเป้ลงไปพี่น้อง หมา หมากับแมวก็มายุ่มกันบัด เกินเอามานี่กันเลยเกิน
หอดหมาพี่น้องเอ้ย ปล่อยปล่อย
ครับ
เมียวเมียว
ไก่เลี้ยงอุยหุย หนังมันว่าเป็นหนังหมูมึงเชื่อมึงเชื่อ น้อง
เปื่อยดีครับ
ยานอุ้มแมวแล้วมันกัด
ปล่อยละ ไม่ยังหรอก เดี๋ยวมาพ่อ
กดบอก
เป็นแต่
หนังกรอบเป็นกรอบพี่น้องแซ่บครับ พูดอะซีนมัน
ก็อยู่บนดอกพี่น้องก็มันหลายครับ
บ่หมดครับพี่น้องเพราะเราก็เคยกินบ่หมดดอกไก่ตัวหนึ่งคันกินหมดก็โพดแล้วผมว่าน่ะ
2 โลกว่าเนาะไก่วันหน่อยๆ
เฮ้ย
เนื้อหลายพี่น้องไก่พันธุ์เฮา ครับ
ครับ บ่หมดพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็บ่หมด เนื้อมันก็หลาย โอ้ยผักก็หลายครับเนี่ย
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
แซ่บพี่น้อง หนังกรอบให้ก็หนังหมูหนังไก่ก็ได้ แซ่บเนาะ
โอ้เนี่ยพี่น้อง
เป็นข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าว่ามันข้าวเที่ยงคนละไป โอ้ย ผมชอบแต่หนังมันเนาะ คุณนะพี่น้อง
กับบรรยากาศโอ้ย
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย หิมน้องสาคักคัก
อ้าวบานพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาไว้แล้วบานนี่กินบ่เบิดดอกยังหลายครับ
เอาไว้คลิปหน้าเนาะ
เอาไว้คลิปหน้าจะเฮ็ดแนวใหม่นะพอบัน พี่หน้าเอาเป็นเนื้อดีกว่าเนาะ
ซอยจุ
ซอยจุ
แก้แค้นจากคลิปว่างั้นนะพี่น้องมันบ่มี30กีบ บ่ได้พันตับคือเขาเจ้าว่านะมีแต่จุอย่างเดียว แต่ว่าบาดนี้คลิปที่มาเนี่ยเอาแบบสดๆเลยเด้อ เอามาซอยแบบนี้เลย
เป็นตอนนี้สิ
ซอยจุไปเลย
พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ตามนี้พี่น้องเด้อไอ้ฝากช่องบ้านนาอีสานน้ำแน่ครับ เป็นกำลังใจให้แน่มันตอนนี้ก็ยอดติดตามก็จะมันถึง300แล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากไว้น้ำแน่ครับพี่น้อง
ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
ครับผม